จะตีอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับสองเลยหรือเปล่าครับ ขอเป็นโซนภาคกลางก่อนนะครับตอนนี้ครับ นะฮะ ครับถ้ามีโอกาสและมีวันก็จะไปช่วยนะครับช่วยนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายครับต้องโทรมาคุยครับนะครับ ตอนนี้ก็ on tour นะครับโซนภาคกลางครับ น้องแอมชัยนาทครับ บุกเลยครับยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนติดหรือเปล่าหรือออกทั้งคู่ครับยังอยู่ในสนามครับ ต้องใช้ภาพหลายมุมนะฮะบางมุมก็หลุดมุมกล้องนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามีกล้องหลายตัว มาดูครับเบียร์สุพรรณครับจะอยู่ตรงไหนฮะ ครับก็สนามถือว่าได้มาตรฐานเลยทีเดียวครับนะครับเป็นสนามที่น่าเล่นมากครับที่ งานตะวันนาโอเพ่นนะครับครบรอบ1ปีครับชมรมเปตองตะวันนาครับ ครับขอบคุณครับพี่มงคลครับแชร์แล้วยกขึ้นมาลูกนี้ต่ำครับไม่ตรงครับ แอมชัยนาทครับ เหมือนจะเปิดไม่ทันครับ ครับพี่ลันมะขามหวานแห่งสุพรรณบุรีขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ เดี๋ยวมาเช้าเป็นมือตีครับพอมืดมาเอามาเป็นมือวางเฉยเลยผมก็งงครับ นะครับแต่ก็ตีได้ทั้งคู่ครับน้องแอมก็สุดยอดครับสุดยอดฝีมือครับ มาดูแจ็คสุพรรณครับแชมป์โลก3สมัยครับ นี่ครับเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงครับประเทศไทยครับ น้องแจ็คนี่ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ ไม่ตรงครับ จะตีอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับสองเลยหรือเปล่าครับ น่าจะได้สองครับ ครับทาง เปตองพิมพาครับเหลืออยู่2ใบในมือครับ น่าจะพอดีคำครับ ทางดาบนัด โอ้โหขึ้นมาเปลี่ยนครับ น้องแอมน่าจะเหลืออีกหนึ่งใบอ๋อพี่รันเหลืออีกหนึ่งใบครับ แจ็คสุพรรณเข้าวงมาครับ ยกขึ้นมาลูกนี้สกิดสกิดครับเปลี่ยนไปได้ครับ งานนี้ก็ถือว่าจัดได้อย่างยิ่งใหญ่ครับนะครับ แล้วก็มีของแจกจับฉลากกันครับแจกเงินกัน100 บาทนั้น 1,000 บาทครับนะฮะ แอมชัยนาทลูกนี้ยังไงครับ โอ้โหฮะ ยังไม่เปลี่ยนเหรอครับ <coughs> ดันไปลั่นครับทุกคน มาดูพิลันมะขามหวานครับ เขาบอกไม่อยากใช้สุพรรณมันเยอะแล้ววันนี้ครับเป็นลันมะขามหวานดีกว่าครับผมก็นู่นเลยฮะ คิดว่าพี่เขาอยู่เพชรบูรณ์ครับ แต่ที่ไหนได้เป็นหนุ่มสุพรรณครับ <coughs> เบียร์สุพรรณครับตีรับแต้มครับ โอ้โหต่ำครับ เสีย1แต้มให้กับทีมดาบนัดไปครับเป็น3-5ครับ